โอ้มากูเทียกับบ่เห็นจักเทียโอ้มาบัดนี้อยู่บ้านนี่เนาะ
เอออยู่อยู่บ่ค่อยได้ไปไสดอกช่วงนี้
โอ้สิมาเก็บเงินครับบุญ
โอ้บุญกฐินบ้านเฮา
บุญบ้านเฮานี่นะ ออก เออบุญกฐินบ้านเฮาออกพรรษานี่
โอ้ มีหยังงั้นแน่ล่ะ
ก็มีรถแห่มีหมอลำซิ่ง
เออ อืม
ตามศรัทธาดอก
อืม
สามร้อย เอ้าจังซี่เจ้า คนพ่อหน้าพ่อตาพันหนึ่งซะไปเจ้าหัน
เนาะ พันหนึ่ง
แม่นเจ้าหัน
เอา ก็จะวางสั่น รถแห่ข่อยก็บ่ได้ไปฟ้อนนำเขาเจ้า หมอลำข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งแหมเอาเครื่องเดียวบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วงบมันออกมาจั่งซั่นเด้แต่บ้านประชุมกันจังซั่น
เอา ก็วางสั่นวะ
กรรมการหมู่บ้านว่าจังซั่นประชุมกันจังซั่น
โอ้ กรรมการหมู่บ้านนี่ก็สำคัญแต่ว่า ปลดได้ปลดเอาเลยตัวนี้ แต่มันเสมอภาคกันได้แม่เนาะ พันหนึ่งวะนี่แม่ คือว่าตามศรัทธาสนะ ฮะ ศรัทธาสามร้อย
ศรัทธาสามร้อย
อุ้ย
แต่เจ้าพ่อหน้าพ่อตาพันหนึ่ง
เอา เอาเขียนเขียนเขียน
พ่อใหญ่ฮีโน่พันหนึ่ง ไปกันเด้อเก็บเงี้ยหลังหน้าพุ่นละ
มันเป็นแต่สร้างแต่ละเหรอ ย่างโคโลโคโลมาเอาพันหนึ่งวันนี้แหม ไปเฉย เฮ้ย